เปาครับซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาครับ ซาลาเปาครับซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาครับลูกละ5 บาทครับร้อนๆครับร้อนๆ <laughs> เห็นที ฉันจะต้องเอาซาลาเปาเอาขนมจีบเก่า ไปขายอีกพรุ่งนี้อุ่นไปขายใครจะไปรู้เล่า <laughs> เสร็จฉัน
ขนาดไส้หวานยังเปรี้ยว เช็คอีกอันนึงดูซิเพื่อความชัวร์ อี อันนี้มีหนอนด้วยอ่ะ พ่อค้า
นี่ ซาลาเปาหวานแอนเค็มลูกละ5 บาท และต่อไปขนมจีบชิ้นละ1 บาท นี่แหละ ซาลาเปาหวานแอนเค็มลูกละ5 บาทขนมจีบชิ้นละ1 บาทขายดีแน่ๆ <laughs> ขายถูกขนาดนี้ วันนี้เปิดร้านวันแรก ต้องขายดีชัวร์ป้า ไปจัดร้านดีกว่า
เบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ เบอร์18นายยุรทิศแห่งธรรม
<laughs> ดูท่าเบอร์18เนี่ยน่าจะเอาการเอางานดีอยู่นะ <laughs> ถ้าจะได้เว้ย โอ้ยร้อน <laughs> เอ๊ะทำอุ่นๆแบบนี้สิลูกค้าถึงจะชอบ เอ้า ทำไมไม่มีลูกค้าเลยเนี่ย เปิดร้านวันแรกเนี่ยก็จะเจ๊งแล้วเหรอ ซาลาเปาครับซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาครับ ซาลาเปาครับซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาครับลูกละ5 บาทครับขนมจีบชิ้นละ1 บาทครับร้อนๆครับร้อนๆ เฮ้ย เฮ้ย เอ้าไอ้หนู
ซื้อซาลาเปาหน่อยครับ
มาเลยหนูมา เอาอะไรพ่อหนุ่มเอาไส้อะไรครับ
เอาไส้หวาน
เอากี่บาทเอ่ย
100
โอ้100แล้วเหรอมีตังเหรอ
เอาไปให้น้องด้วย
100 เอาไปให้น้องน้องอะไร
น้องดาวไส้อะไร
หนูเอาไส้อะไร หนูเอาไส้อะไรคะ อ่ะครบแล้ว100
ว้าวว้าวน่ากินจังเลยน่ากินจังเลย
มาเลย100 บาทอันนี้หนูถือกลับบ้านดีๆนะจ๊ะบ๊ายบาย เฮ้ย ไม่มีคนมาซื้อฉันเลยต้องได้กินเองเหรอเนี่ย มันก็หอมมันก็น่ากินนะแต่ทำไมไม่มีคนมาซื้อเนี่ย ก็อร่อยนะ โอ้ย เหลือเยอะจังเลย โห ทำไมเหลือเยอะแบบนี้เนี่ย โอ้น่าจะ200กว่าบาท ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ เห็นทีต้องขาดทุนแน่ๆเลยอ่ะกำไรก็ไม่ได้ฉันจะทำยังไงดี <laughs> เห็นที ฉันจะต้องเอาซาลาเปาเอาขนมจีบเก่า ไปขายอีกพรุ่งนี้อุ่นไปขายใครจะไปรู้เล่า <laughs> เสร็จฉัน <laughs> โอ้โห แถวนี้เปิดเพลงสนุกจังเลย แบบนี้ก็ไม่ได้ขายกันพอดี <laughs> แบบนี้ไม่มีทางขาดทุนแน่นอน เพราะฉันน่ะ เอาของที่เหลือจากเมื่อวานมาขายอีกยังไงล่ะแค่เอาลงหม้อนึ่งอุ่นขาย ก็ไม่มีใครรู้แล้ว <laughs> เอา มาครับซาลาเปาครับ
กลิ่นหอมจังเลยซาลาเปาหน่อยค่ะ
ซื้อกี่บาทครับ
เอา100ค่ะพอดีหิวมากๆเลย
ได้เลยครับผม
แล้วนี่ทำเสร็จตั้งแต่กี่โมงคะ
โอ้ยกี่โมงอะไรผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน
อะไรนะคะ
โอ้ยกี่โมงอะไรกันผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานผมเตรียมวัตถุดิบน่ะแต่เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้านี่เลย
อ๋อค่ะ
เอา100ใช่ไหม
ค่ะ
ได้อ่ะครบแล้วครับ10 ลูก100 บาทครับผม อ่ะครับผมทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ได้ตังค์100 บาทแล้วเว้ย <laughs> ขนาดเอาของเก่ามาขายซาลาเปาเก่าๆมาขาย ยังมีคนโง่ๆโดนฉันหลอกขายไปได้ตั้ง100 บาทเนี่ย
ซาลาเปา อาแหลมเปานึ่งนี่มันหอมจริงๆเลย ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ไหนลองไส้หวานนี้ทำไมมันเปรี้ยวๆอ่ะ ขนาดไส้หวานยังเปรี้ยวเช็คอีกอันนึงดูซิเพื่อความชัวร์ อี อันนี้มีหนอนด้วยอ่ะ พ่อค้า พ่อคะ คุณขายแบบนี้ให้ลูกค้าได้ยังไงอะ
ขายอะไรอะ
ซาลาเปาเน่า
อะไรนะ คุณบอกว่าผมขายซาลาเปาเน่าให้คุณอย่างนั้นเหรอคุณเอาอะไรมาพูด
ก็ฉันกินแล้วมันมีกลิ่นเหม็นยังไงล่ะแล้วบางลูกนะมันก็มีหนอนด้วย
คุณพูดอย่างนั้นได้ยังไงคุณบอกว่าผมขายซาลาเปาเน่าให้กับคุณอย่างนั้นเหรอคุณอย่ามาตู่ผมนะ ผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบตู่ไม่ชอบตู่ผมไม่ชอบตู่ไม่ชอบตู่ไม่ชอบตู่ได้ยินไหมไม่ชอบตู่เข้าใจไหมผมไม่ชอบตู่ผมไม่ชอบตู่เข้าใจไหม
คุณไม่ชอบตู่ก็เรื่องของคุณฉันก็ไม่ชอบตู่เหมือนกัน
หมายถึงการตู่เหรอ
ตู่ไปใช่แล้วเพราะการตู่ว่าร้ายคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่นี่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นคุณขายของเน่าเสียให้กับฉันดีนะที่ฉันไม่กินเยอะถ้าฉันกินเยอะฉันอาจจะตายไปแล้วก็ได้คุณเคยสงสารผู้บริโภคไหม เขาอาจจะท้องเสียนอนโรงพยาบาลก็ได้และซาลาเปาของคุณมันลูกละ5 บาทแต่ถ้าลูกค้าเป็นอะไรขึ้นมาคุณก็จะเสียมากกว่านั้นเลยนะจาก5 บาทอาจจะได้จ่ายค่ารักษาเป็น 50,000 เลยนะแล้วถ้าลูกค้าเป็นอะไรขึ้นมากินของเน่าเสียจนอาจถึงชีวิตคุณจะทำยังไงคุณจะรู้สึกผิดบ้างไหมพ่อค้า แล้ววันนี้คุณขายให้ใครบ้าง
วันนี้ก็เพิ่งขายให้ คุณนี่แหละคนแรก
เลิกเถอะนะการขายของเน่าให้กับคนอื่นคุณขายของแบบนี้ให้กับลูกค้าหรอคุณไม่กลัวเขาท้องเสียหรือไงเลิกเถอะนะเลิกขายของเน่าให้กับคนอื่น
ใช่แล้วใช่แล้ว
คุณไม่สงสารเด็กพวกนี้หรือไง
เด็กๆพี่ขอโทษนะ ผมขอโทษ ที่ผมขายซาลาเปาเน่าให้กับคุณผมยอมรับแล้วว่าผมเอาซาลาเปาที่ค้างคืนมาอุ่นขายให้คุณน่ะผมจะไม่ขายของเน่าให้กับคนอื่นอีกแล้วผมขอโทษนะ
ฉันจะไม่เอาเรื่องคุณแต่คุณเลิกขายของพวกนี้ได้แล้ว
ผมขอโทษ
พวกเรากลับ
นี่
เช้าวันต่อมา
ค่ะซื้อซาลาเปาเลยค่ะ
อ้าวมาเลือกเอาเลยมาเลือกเอาเลยเนี่ย เยอะแยะมากมาย
เอาขนมจีบเลยค่ะ
คนนี้เอาขนมจีบอันนี้เอาไส้อะไรครับ
เอาไส้หวาน
ไส้หวาน
เอาไส้หวานหน่อยครับ
หนูนี่ของหนูไส้หวาน
หนูเอา5 บาท
โอเคโอเคหลังจากที่ฉันค้าขายแบบสุจริต คนก็มาซื้อเยอะเลยอ่ะ <laughs> ได้ตังค์เพราะความสุจริตเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง
ได้เวลาแจกเด็กๆแล้ว
เอานี่ครับนี่ครับ แจกแจกแจก เอาน้ำจิ้มวะ น้ำจิ้มนั่นเพื่อนนะวะเอามาเอาไปเอาลูกไป เอา